ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
ค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูทิพย์และคุณครูมายนะคะ ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้สาระแห่งสีสันนะคะ เรื่องที่จะสอนในวันนี้นะคะ เรื่องประโยชน์โทษของสีค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหานะคะ คุณครูทิพย์มีรูปภาพปริศนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นภาพอะไร เดี๋ยวเด็กๆมาทายกันนะคะ ค่ะ ครูทิพย์นะคะก็มีภาพปริศนานะคะ มาให้เด็กๆได้ดูกัน เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ แล้วเด็กๆลองทายนะคะว่าเป็นรูปภาพอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณมีนะคะตัวรูปภาพสัตว์นะคะ ให้เด็กๆเลือกนะคะ มีไก่ มีวัว มีเต่า แล้วก็มีสุนัขนะคะ เด็กๆอยากได้รูปภาพไหนก่อนคะ อ่า เด็กๆอยากรูปภาพวัวใช่ไหมคะ อ่า ครูทิพย์จะเปิดรูปภาพวัวนะ เอ๊ะ ดูสิคะ เด็กๆเห็นอะไรคะ อ๋อ เห็น เห็นเหมือนเป็นปลาใช่ไหมคะ เป็นปลา เหมือนเห็นมีน้ำด้วยใช่ไหมคะ อ่า แต่ยังไม่ทราบภาพอะไรใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆอยากได้รูปไหนอีกคะ อ๋อ รูปสุนัขเหรอคะ ค่ะ อ่า รูปสุนัข รูปสุนัขเด็กๆก็ยังเห็นอะไรคะ อ๋อ เห็นต้นไม้ เด็กๆดูออกยังคะ ยังดูไม่ออกนะคะ อ่า เอ๊ะ รูป เหลือรูปไก่กับรูปเต่า เอาภาพไหนคะ อ่า เอารูปไก่ค่ะ คุณครูไม้ อ่า รูปเต่านะคะ เด็กๆเริ่มมองเห็นแล้วนะคะ เห็นอะไรบ้างคะ อ๋อ มีดอกบัว มีน้ำ มีปลา แต่ยังดูไม่ออกใช่ไหมคะ ค่ะ นั้นเรามาดูภาพเต็มๆนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรนะคะ เหลือภาพเต่านะคะ ค่ะ อ่า เห็นหมดแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นรูปอะไรคะ อ๋อ เด็กๆบางคนบอกว่ารูปน้ำตกนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นรูปแม่น้ำนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นรูปภาพธรรมชาตินะคะ เป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ก็จะมีพวกน้ำตก แล้วมีอะไรคะเด็กๆ มีต้นไม้ ภูเขาใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรคะ อ๋อ เด็กๆเห็นสะพาน เห็นอะไรคะ เห็นน้ำนะคะ เอ๊ะ ในน้ำมีอะไรเอ่ย เด็กๆเห็นอะไรคะ อ๋อ มีปลากระโดดขึ้นมาเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ อ๋อมีดอกบัวนะคะ เหล่านี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพธรรมชาติเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ เวลาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวน้ำตกอะไรนี้นะคะ เด็กๆก็จะรู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆมองมองดูในรูปนี้สิคะ เด็กๆรู้สึกไงคะ อ่ารู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็มีสีสันด้วยนะคะ เพราะว่าที่เด็กๆจะเห็นก็จะมีปลา มีหลายๆสีนะคะ เห็นสีของปลา เห็นสีของน้ำตกนะคะอ่าน้ำนะคะ หรือสีของ อ่าน้ำนะคะนะคะ หรือสีของต้นไม้ท้องฟ้า นะคะ พอเด็กๆดูรวมๆแล้วเด็กๆรู้สึกเป็นไงคะ อ่ารู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ รู้สึกสดชื่น สบายตาสบายใจใช่ไหมคะ ค่ะ เหล่านี้นะคะที่เด็กๆเห็นเนี่ยมันก็คือมาจากสีนะคะ สีที่เด็กๆเนี่ยเห็นสีจากธรรมชาติ สีสันของธรรมชาตินะคะ สีของต้นไม้ สีของใบไม้ สีของดอกไม้หรือสีของปลานะคะ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นนะคะ ดูแลสบายตาสบายใจนะคะ ค่ะ ค่ะ เด็กๆนะคะ ดูรูปภาพที่เกี่ยวกับธรรมชาติไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงคะ รู้สึกสบายตาสบายใจแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณครูทิพย์กับคุณครูไม้นะคะ ก็จะมีรูปภาพนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปภาพอะไรเอ่ย อ่า รูปภาพบ้าน เด็กๆลองมองบ้านหลังนี้สิคะ เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆอยากอยู่บ้านหลังนี้ไหมคะ อ่า ไม่อยากอยู่นะคะ เอ ยังไม่อยากอยู่ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่อยากอยู่อะคะ ดู อ๋อ ดูไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วถ้าบ้านหลังนี้ล่ะ นะคะ แล้วถ้าบ้านหลังนี้ล่ะคะ เป็นไงคะ เด็กๆอยากอยู่ไหมคะ อ่า อยากอยู่ เอ๊ะ ทำไมอยากอยู่ล่ะคะ อ๋อ เพราะสีมันสวยนะคะ ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่านะคะ เวลาบ้านนะคะที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทาสีนะคะ ก็จะดู ดูเก่าใช่ไหมคะ ดูเก่า ดูทรุดโทรม ดูไม่น่าอยู่ใช่ไหมคะ แต่เราพอเราทาสีไปปั๊บนะคะ สีสันเหล่านี้ทำให้ทำไมคะ ทำให้บ้านเราน่าอยู่นะคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆที่บ้านเด็กๆล่ะคะ ทาสีอะไรกันบ้างเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูซิว่าบ้านของเด็กๆเป็นไงคะ น่าอยู่ไหมนะคะ ค่ะ นอกจากบ้านแล้วนะคะ ที่เราทาสีสันให้สดสวยน่าอยู่แล้วนะคะ ก็ยังมีสีเนี่ยนะคะ ก็ยัง เป็นเกี่ยวกับสัญลักษณ์นะคะ สีก็ยังเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์สิ่งต่างๆ อย่างเช่นเป็นสัญลักษณ์ของไฟจราจร นะคะ พอเราเห็นตรงนี้ปั๊บเรารู้เลยเป็นไฟจราจร เด็กๆรู้ไหมคะ อ่า เด็กๆเห็นเด็กๆก็รู้จัก เด็กๆไฟจราจรมีสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ เด็กๆรู้จักสีแล้วนะคะอ่าสีแดง สีเหลือง สีเขียว แต่ว่าแต่ละสีมันก็มีความหมายใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆนะคะเอ่อคุณพ่อคุณแม่ขับรถไปเด็กๆนั่งไปด้วย ถ้าไฟจราจรขึ้นสีแดงปั๊บ เด็กๆรู้ความหมายไหมคะ อ๋อ รถจะต้องหยุด เก่งมากค่ะเด็กๆ รถจะหยุดเลย แล้วถ้าไฟเหลืองล่ะคะ อ๋อ เตรียมตัวไปนะคะ เด็กๆเตรียมตัวไป เตรียมตัวหยุดนะคะ แล้วถ้าเป็นสีเขียวล่ะคะ อ๋อ รถไปได้เลยนะคะ รถแล่นออกไปเลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ สียังเป็นสัญลักษณ์เลย เราเห็นละสีเขียวเรารู้แล้วว่าจะต้องรถไป สีแดงเรารู้ว่ารถหยุดใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเข้าใจความหมายของสีละนะคะ และนอกจากนี้นะคะ สีของอ่าถนนตรงนี้นะคะ พอถนนเนี่ยมันมีสีที่เป็นสีดำสลับสีขาว เด็กๆรู้เลยใช่ไหมคะว่าเป็นอะไรเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ คือทางม้าลายนั่นเองนะคะ แต่ปกติพื้นถนนมันก็จะเป็นสีออกเทาๆดำๆใช่ไหมคะ แต่พอตรงส่วนไหนของถนนที่จะมีสีขาวสลับด้วย เด็กๆจะรู้เลยว่า เป็นทางม้าลาย ทางม้าลายมีไว้ทำไมคะ อ่า ไว้ให้เราข้ามถนนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เวลาเราข้ามถนนเราก็ต้องข้ามทางม้าลาย เห็นไหมคะ เด็กๆก็ทราบสัญลักษณ์ของสีที่พื้นถนนแล้วนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สีที่ทำให้สดสวยและนะคะ รู้จักสัญลักษณ์และสีนี้นะคะ ก็ยังเป็นสัญลักษณ์อีกนะคะ เป็นตัวแทนสัญลักษณ์อะไรคะ ภาพอะไรเอ่ยเด็กๆ อ่า เป็นภาพสัญลักษณ์ธงชาติไทยนะคะ พอเห็นสีเหล่านี้ปั๊บ สีอะไรคะเด็กๆ สีแดง สีขาว สีอะไรคะ สีน้ำเงิน สีขาว สีแดง เก่งเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อันนี้ถ้าเด็กๆเห็นสีธงอย่างนี้ปั๊บ เด็กๆรู้เลยว่าเป็นธงชาติไทย เห็นไหมคะ สีเนี่ยนะคะ ก็เป็นความหมายนะคะ เป็นแสดงสัญลักษณ์ให้เห็นเลย ไม่ต้องบอกเลยว่าเนี่ย เป็น ไม่ต้องมีใครบอกเราเลยว่าเนี่ยเป็นธงชาติไทย เพราะเราเห็นสีปั๊บเนี่ย เรารู้เลยว่าเนี่ยเป็นธงชาตินะคะ ประจำประเทศไทยของเรานะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกนะคะ ของความเป็นไทยนะคะ ค่ะ ค่ะ นอกจากสีของไฟจราจรนะคะ ทั้งสามสีแล้ว เรายังเห็นบางสถานที่เนี่ยเป็นไฟจราจรแต่ไม่มีสีแดงสีเหลืองสีสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะคะ แต่เป็นไฟสีเหลืองอย่างเดียวจะกระพริบแวบ แวบแวบนะคะ เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ อันนั้นก็เป็นไฟนะคะ สีเหลืองเป็นไฟกระพริบที่เตือนนะคะ เตือนให้อะไรเด็กๆรู้ไหมคะ โอ้เด็กๆเก่งมากเตือนให้ระวังระวังอันตรายนั่นเองนะคะอย่าขับเร็วนะตรงนี้มีไฟแวบๆเนี่ยต้องไม่ขับเร็วอาจจะเป็นที่ที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุได้นะคะก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวังช้าๆนะคะเมื่อเห็นสัญญาณไฟเหลืองกระพริบนี้นะคะเห็นไหมคะสีก็ยังสีของไฟจราจรก็ยังเป็นสัญลักษณ์เราทำให้เด็กๆเนี่ยรู้ด้วยนะคะค่ะ อ่านอกจากไฟจราจรแล้วนะคะหรือเป็นสัญลักษณ์สีต่างๆจากธรรมชาตินะคะอย่างเป็นสวนดอกไม้อย่างเงี้ยที่เด็กๆเห็นนะคะมีสีอะไรคะ อ่ามีสีส้มสีแดง สีเหลือง สีชมพูโอ้เด็กๆเก่งมากค่ะนะคะก็จะมีหลากหลายสีเลยนะคะสีของดอกไม้เป็นสวนดอกไม้นะคะหรือเราไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆพอเราเห็นดอกไม้หลายๆสีเรารู้สึกไงคะ อ่ารู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะรู้สึกสดชื่นเลยอยากอยู่ที่ตรงนั้นนานๆเลยใช่ไหมคะดูแล้วสบายตาสบายใจใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เวลาเรามองพวกสีต่างๆเหล่านี้เราก็รู้สึกสบายตาสดชื่นใช่ไหมคะจากธรรมชาติเนี่ยนะคะจากสีของดอกไม้นะคะเห็นไหมคะสีต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกเป็นไงคะ อ่ามีความสดชื่นทำให้จิตใจเราเนี่ยเป็นไงคะจิตใจเราสบายใช่ไหมคะค่ะ ค่ะที่เด็กๆเห็นนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะสีที่เป็นแทนสัญลักษณ์ต่างๆแล้วนะคะสีที่เรานะคะมารับประทานอาหารเราก็จะเป็นสีผสมอาหาร สีผสมอาหารเหล่านี้นะคะที่เด็กๆเห็นเป็นซองๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นสีที่เป็นสารเคมีแต่ว่ามีคุณภาพนะคะได้รับรองคุณภาพได้มาตรฐานสามารถนำไปใช้ผสมในขนมในอาหารได้นะคะเป็นสีที่ปลอดภัยผสมในอาหารที่เรารับประทานแล้วเนี่ยรับประทานเข้าไปแล้วปลอดภัยนะคะไม่เป็นอันตรายนะคะเราเรียกว่าสีผสมอาหารนะคะ ค่ะผสมในอาหารอะไรบ้างล่ะ อ่า ผสมในอะไรคะเด็กๆรู้จักภาพนี้ไหม อ่าขนมเค้กนะคะขนมเค้กสีอะไรคะเด็กๆสีเขียว สีชมพูเก่งมากค่ะนะคะเป็นไงคะนำสีมาผสมในขนมแล้วเป็นไงคะขนมเค้กเราเป็นไงน่ากินไหมคะ น่ากินอันนี้เรากินแล้วเราปลอดภัยนะคะทำให้ดูขนมอาหารมีสีสันน่ารับประทานนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมี อะไรเอ่ย อ่าขนมชั้นเด็กๆเก่งมากเลยค่ะนะคะขนมชั้นมีหลายสีเลยใช่ไหมคะสีอะไรคะเนี่ย อ่าสีแดง สีม่วง สีเขียวค่ะนะคะ อันนี้เราก็สามารถนำสีผสมอาหารเนี่ยที่เราอะนะคะปลอดภัยเนี่ยเรามาผสมในอาหารนะคะทั้งอาหารคาวที่เป็นอาหารรับประทานหรือเป็นพวกขนมกินเล่นก็ได้นะคะกินแล้วก็ปลอดภัยนะคะอันนี้เราเป็นสีผสมอาหารนะคะ นอกจากสีผสมอาหารที่เด็กๆเห็นแล้วเนี่ยนะคะสีผสมอาหารที่เรานำรับประทานเนี่ย เราก็ยังสามารถที่ว่าเรา สังเคราะห์ขึ้นแต่เราก็ได้สีผสมอาหารที่ได้จากอะไรคะได้จากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นสีเขียว นะคะเนื่องจากสีเขียวก็จากอะไรคะเด็กๆจากใบไหมนี่คะ ใบเตยเด็กๆพูดสิคะใบเตยนะคะใบเตยเนี่ยสีอะไรคะ สีเขียวนะคะเราก็นำใบเตยเนี่ยนะคะมาผสมนะคะคั้นออกมาเป็นน้ำสีเขียวๆเราก็มาใส่ในขนมรับประทานปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ค่ะนอกจากนี้ รูปอะไรคะ อ่าดอกอัญชันเด็กๆบางคนรู้จักที่บ้านมีใช่ไหมคะอ่าดอกอัญชันสีอะไรคะ สีม่วงเก่งมากค่ะสีม่วงนะคะสีม่วงนะคะอันนี้เราสามารถที่จะเอานำมาต้มมาดื่มนะคะดื่มเป็นอ่าเป็นเครื่องดื่มนะคะก็จะช่วยบำรุงร่างกายเราด้วยนะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเราด้วยนะคะก็เป็นสีที่ได้จากธรรมชาตินั่นเองนะคะอ่า อะไรเอ่ยเด็กๆรู้จักไหมคะ สีแดงอะไรคะ อ่าเด็กๆไม่รู้จักกระเจี๊ยบเด็กๆพูดตามครูทิพย์สิคะ กระเจี๊ยบอ่ากระเจี๊ยบเนี่ยนะคะเรามาต้มแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นน้ำสีแดงๆเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นเลยนะคะเด็กๆบางคนร้องอ๋อเลยใช่ไหมคะเคยรับประทานใช่ไหมคะเคยดื่มใช่ไหมคะมันจะอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยนะคะก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะสีเหล่านี้ที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสุขภาพเราแข็งแรงบำรุงร่างกายเราให้สดชื่นด้วยนะคะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเราไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีจากคุณครูทิพย์ไปแล้วนะคะ มีทั้งสีจากธรรมชาติ สีจากการสังเคราะห์ที่ผ่านมาตรฐานมาแล้วนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูไม้ก็ยังมีโทษเกี่ยวกับสีมาให้เด็กๆดูแล้วก็ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีภาพอะไรบ้างนะคะ อ่า สีสันน่ารับประทานเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นอะไรคะ ลูกอมใช่ไหมคะ มีหลากหลายสีเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าถึงจะมีสีสันที่สวยน่ารับประทาน แต่ก็ยังมีโทษนะคะ เพราะว่าไม่ได้ผ่าน อย.หรือมาตรฐานนะคะ ในการรับรองว่าสีที่ผสมมากับขนมหวานๆสีน่ารับประทานแบบนี้ คือยังรับประทานไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นอันตรายมากๆค่ะ อ่า แม่ก็นี่ก็จะเป็นลูกอมนะคะ ที่ผสมกับสีที่ไม่ได้ผ่านมาตรฐาน หรือ อย.ในการรับรองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ สีน่ารับประทานแต่ก็เป็นอันตรายกับเรา เป็นอันตรายอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปค่ะ อุ้ย เด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตัวงอเลยใช่ไหมคะ ปวดท้อง อาเจียน แล้วก็ถ่ายท้องนะคะ เพราะว่ารับประทานอาหารที่เป็นสีผสมมากับอาหารนะคะ ทำให้เด็กคนนี้ปวดท้องค่ะ เพราะว่าสีไม่ได้ผ่านการ อย.หรือมาตรฐานนั่นเองค่ะ อ่า นอกจากสีที่ผสมอาหารแล้วนะคะ ก็มีสีจากแสงนั่นเอง คือแสงจากหรือแสงแดด หรือแสงจ้าๆจากหลอดไฟ หรือจากภาพสีต่างๆนะคะ ที่ทำให้เราสะท้อนแสงกลับมานะคะ ทำให้เด็กคนนี้ทำไมคะ ตาหยีเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามองแสงจ้าๆนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเด็กๆอยากจะมองแสงอาทิตย์หรือแสงจ้าๆนะคะ เด็กๆจะต้องทำไมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ใส่แว่นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตาเราเจ็บหรืออักเสบจากการมองแสงจ้าๆหรือภาพที่มีแสงจ้านั่นเองค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมองแสงจ้าๆควรมองไหมคะคุณครูไมค์
ไม่ควรมองเลยนะคะ เป็นอันตรายกับดวงตาเรามากๆค่ะ
แล้วถ้ามองมากๆสายตาอาจจะเป็นยังไงคะ
เอ่อ ให้ตาเราเจ็บ แล้วก็ไม่สบายตานั่นเองค่ะ
ตาบอดได้ไหมคะคุณครูไมค์
ได้ค่ะ อาจทำให้เราตาบอดได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับสีกันค่ะ อันนี้เป็นสีอะไรคะเด็กๆ อ่า เก่งมากค่ะ เป็นสีแดง เด็กๆมองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่า ไม่สบายตาใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า สีนี้ล่ะคะ สีอะไรคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ สีส้มนะคะ ค่ะ เด็กๆนะคะ เวลามองสีส้มแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่า ใช่แล้ว รู้สึกไม่สบายตาเลย แล้วก็แสบตาใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ อุ้ยสีต่อไปเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สีอะไรคะ อ่า สีเหลืองสะท้อนแสงนั่นเอง เวลาเรามองรู้สึกยังไงบ้างคะเด็กๆ อืม เหมือนกับภาพอื่นๆเลยใช่ไหมคะ ที่ดูไปแล้วมีแสบตาแล้วก็ไม่สบายตาเลยใช่ไหมคะ ค่ะ และภาพนี้ล่ะคะ สีอะไรคะ อ่า สีเขียวสะท้อนแสงนะคะ เป็นไงคะ มองแล้วไม่สบายตาเลยใช่ไหมคะ แล้วก็แสบตาด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูไม้ก็จะมีสีอีกสองภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่า ภาพนี้ล่ะคะ เป็นสีอะไรคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ สีฟ้า เด็กๆมองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่า เก่งมากค่ะ รู้สึกสบายตา สบายใจ รู้สึกอยากมองนานๆใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ แล้วสีนี้ล่ะคะ สีอะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ สีชมพู เด็กๆมองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่า รู้สึกสดใส น่ามองใช่ไหมคะ แล้วก็สบายตาใช่ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ คุณครูหมายก็จะมาเปรียบเทียบสีให้เด็กๆดูนะคะ ว่าสีไหนรู้สึกยังไงและเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า อันนี้ก่อนเลยค่ะ อันนี้เด็กๆมองแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ อ่า ไม่สบายตาใช่ไหมคะ แล้วสีฟ้าล่ะคะ เด็กๆมองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่า รู้สึกสบายตา อยากมองนานๆใช่ไหมคะ ผิดกับภาพสีแดงเลยใช่ไหมคะว่าไม่สบายตาค่ะ
สีแดงก็จะรู้สึกไงคะเด็กๆ รู้สึกร้อนไหมคะเออเด็กๆบางคนบอกว่าคุณครูมายเมื่อกี้ได้ยินว่าคุณครูมายบอกว่ารู้สึกร้อนค่ะมีความร้อนนะคะ
ร้อนค่ะ
รู้สึกร้อนแล้วก็ไม่สบายตาเลย
ค่ะ
แล้วสีนี้ล่ะคะ อ่าเขาบอกว่ารู้สึกว่าทำไมคะ อ่าสดใสมองแล้วสดใสแจ่มใสใช่ไหมคะ
สบาย
ดูแล้วสบายตาสบายใจใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูไม้ก็มีบัตรภาพคำศัพท์มาให้เด็กๆท่องตามด้วยนะคะ เด็กๆดูนะคะ ว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพสีต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านพร้อมคุณครูไม้ได้เลยนะคะ อ่านว่า color สี อีกครั้งนะคะ color สี เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูไม้ด้วยนะคะ C O L O R color สี อีกครั้งนะคะเด็กๆ C O L O R color สี เด็กๆเก่งมากค่ะ
เด็กๆก็ฝึกอ่านฝึกท่องด้วยนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะ จากคุณครูมายไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูทิพย์นะคะ ก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกการบวกเลขด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูทิพย์มีเลขโจทย์ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆดูนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูทิพย์นะคะ หนึ่ง บวก สี่ เท่ากับ สี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายบวกนะคะ การบวกก็คือการที่ทำ เอ่อ ที่เป็นการที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นจำนวนมากขึ้นนะคะ นะคะ อ่านโจทย์อีกทีนึงนะคะ หนึ่ง บวก สี่ เท่ากับ สี่เหลี่ยมค่ะ นะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆดูนะคะ เลขหนึ่ง เด็กๆทำนิ้วหนึ่งค่ะ นะคะ ตรงนี้เลขอะไรคะ เลขสี่ เลขสี่ทำนิ้วสี่ค่ะ เลขหนึ่งกับเลขสี่ เด็กๆดูสิคะ เลขข้างไหนมากคะ เลขสี่มากใช่ไหมคะ เลขสี่มาก เอาสี่ไว้ในใจค่ะ อ่า เลขหนึ่งน้อยใช่ไหมคะ เอาเลขหนึ่งชูขึ้นมาค่ะ แล้วเรานับต่อจากเลขที่อยู่ในใจเลขที่มากนะคะ เลขอะไรมากคะ เลขสี่มากใช่ไหมคะ อ่ะ เอาสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาหนึ่ง สี่แล้ว นับต่อเลยนะคะ สี่แล้ว ห้า อีกครั้งค่ะ สี่แล้ว ห้า นะคะ ปากเราพูดห้าใช่ไหมคะ ห้า เราก็ใส่เลขห้าค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆดูนะคะ อ่า อ่านตามครูทิพย์ค่ะ สอง บวก สาม เท่ากับ สี่เหลี่ยม อ่านโจทย์อีกครั้งค่ะ สอง บวก สาม เท่ากับ สี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ เด็กๆจะเห็นนะคะ ตัวเลขตัวแรกเลย เลขสอง เลขสอง เด็กๆทำนิ้วสองค่ะ นะคะ บวกกับเลขอะไรคะ เลขสาม เลขสาม เด็กๆทำนิ้วสามค่ะ นะคะ สอง เลขสอง กับเลขสาม เลขข้างไหนมากคะ อ่า เด็กๆเก่งมากค่ะ เลขสามมากใช่ไหมคะ เราเอาเลขมากเนี่ยเอาไว้ในใจ อ่า สามมากใช่ไหมคะ เอาสามไว้ในใจ อ่า ชูขึ้นมาเลขที่น้อยนะคะ ชูขึ้นมาสองนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรานับต่อจากตัวที่อยู่ในใจนะคะ อ่ะ สามไว้ในใจ ชูขึ้นมาสอง อ่ะสามแล้วเราดูเลยนะคะสามแล้วนับต่อจากเลขสามค่ะสามแล้วสี่ ห้า อีกครั้งนะคะสามแล้วนะคะสามแล้วสี่ ห้านะคะนับห้าปะเราพูดว่าห้าตรงนี้ใส่เลขห้าค่ะ ค่ะเด็กๆนะคะอยู่ที่บ้านนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะตั้งจุดเลขให้แล้วเด็กๆหัดนับนะคะดูให้ดีๆแล้วนับให้ดีๆนะคะหัดนับหนึ่งถึงสิบไว้เลยนะคะเด็กๆจะได้บวกเลขได้นะคะค่ะแล้วเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะครูทิพย์กับคุณครูไม้นะคะขอจบในช่วงของกิจกรรมเสริมประสบการณ์ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูไม้นะคะ วันนี้เรามาพบกันในกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ เรามาพบกันในหน่วยสาระแห่งสีสัน เรื่องประโยชน์โทษของสีนะคะ สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูไม้ก็มีใบงานมาให้เด็กๆระบายสีนะคะ เรามาฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพประโยชน์ของสีให้สวยงามค่ะ อุปกรณ์นะคะ มีสีไม้ สีเทียนค่ะ เด็กๆสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไประบายสีกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ คุณครูไม้ก็จะใช้สีฟ้านะคะ เป็นระบายสีหลังคานะคะ เด็กๆค่อยๆระบายไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ ระบายไปในแนวเดียวกันจะได้มีภาพที่เนียนสวยนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานที่คุณครูไม้ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆยังระบายสีไม่เสร็จก็ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปภาพ กับผลงานของเด็กๆส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ